ข่าวมีการแพร่ระบาดของคลิปที่ถูกกล่าวถึงกันทั่วโลกออนไลน์ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาเมื่อมีคำว่าวิดีโอไวรัลความยาว สิบเก้า นาที สามสิบสี่ วินาที เกิดขึ้นในเทรนด์การค้นหาบนโซเชียลมีเดียและ Search Engine ทั่วทั้งอินเดียปากีสถานสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์และภูมิภาคอื่นๆ ผู้คนจำนวนมากต่างสงสัยและแสวงหาลิงก์เพื่อดูวิดีโอดังกล่าว ซึ่งมีคำอธิบายว่าเป็นคลิประหว่างคู่รักในสถานที่ส่วนตัวหรือห้องพักโรงแรมที่มีความเป็นส่วนตัวสูง และถูกนำมาแชร์อย่างกว้างขวางจนเกิดการถกเถียง และความไม่แน่ชัดว่าเนื้อหาที่แท้จริงคืออะไร แต่จนถึงตอนนี้ยังไม่มีหน่วยงานสื่อมวลชนใดยืนยันว่ามีต้นฉบับวิดีโอจริงหรือว่าคลิปดังกล่าวเป็นของจริงหรือไม่ข่าวเช่นนี้ถูกกล่าวถึงอย่างหนักในเวลาที่โซเชียลแพลตฟอร์มต่างๆ เช่น Instagram Facebook X และแอปพลิเคชันส่งข้อความเช่น WhatsApp ถูกใช้เป็นช่องทางในการแพร่กระจายและแชร์ลิงก์ที่อ้างว่าให้เข้าถึงวิดีโอดังกล่าว และเนื้อหาที่อธิบายว่ามีความส่วนตัวหรือมีความชัดเจนมากจนทำให้คนสนใจ แต่ผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัยไซเบอร์และเจ้าหน้าที่ตำรวจต่างเตือนว่าลิงก์เหล่านี้ส่วนใหญ่ไม่ใช่สิ่งที่ผู้ใช้คาดหวัง และอาจเป็นอันตรายอย่างมากต่อผู้ที่คลิกเข้าไปนักวิเคราะห์ด้านความปลอดภัยรายงานว่าลิงก์หลายรายการที่เกี่ยวข้องกับวิดีโอยอดฮิตนี้เป็นการดักจับผู้ใช้เพื่อฝังมัลแวร์หรือแอบขโมยข้อมูลส่วนบุคคล โดยเฉพาะข้อมูลทางการเงินเช่นรหัสผ่านบัญชีธนาคารและข้อมูลการเข้าถึงบัญชีอื่นๆ ซึ่งอาจทำให้เหยื่อสูญเสียเงินในบัญชีหรือข้อมูลส่วนตัวถูกเปิดเผยโดยที่เจ้าตัวไม่รู้ตัว โดยเหล่าผู้เชี่ยวชาญด้านไซเบอร์เตือนให้ผู้ใช้งานระวังการคลิกลิงก์ที่ไม่รู้จัก และไม่เปิดไฟล์ที่ได้รับการดาวน์โหลด โดยไม่ตั้งใจ เพราะมีความเสี่ยงที่จะติดตั้งซอฟต์แวร์อันตรายลงในอุปกรณ์ทันทีขณะเดียวกันตำรวจไซเบอร์ยังออกมาเตือนว่าการแพร่กระจายหรือแบ่งปันวิดีโอที่มีเนื้อหาไม่เหมาะสม หรือถูกจัดว่าเป็นภาพลามกอนาจารสามารถทำให้ผู้ที่เผยแพร่เข้าข่ายทำผิดกฎหมายได้ตามกฎหมายของหลายประเทศ โดยเฉพาะในอินเดีย ซึ่งมีบทลงโทษที่รุนแรงภายใต้พระราชบัญญัติเทคโนโลยีสารสนเทศ มาตรา หกสิบเจ็ด และมาตรา หกสิบเจ็ด เอ ซึ่งระบุว่าการเผยแพร่หรือส่งต่อสื่อลามกอนาจารออนไลน์ อาจมีโทษจำคุกและปรับเงิน ตามที่กฎหมายกำหนด และภายใต้ประมวลกฎหมายอาญาอินเดียยังมีมาตราที่ห้ามการเผยแพร่เนื้อหาที่ไม่เหมาะสมเหล่านี้อีกด้วยเจ้า